โรเจอร์ ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ต้อง
เออยิงไปได้หน่อย
ได้เว้ย ได้ตัว
นี่ฟิงกานะ
กินก้า มานะเอากล้องส่องอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าวุ่นวาม เดี๋ยวเหลือใครอะ
เดี๋ยวไอ้
เล็งอยู่มันเล็งอยู่อย่าเพิ่ง เอาเอาด้านนู้นก่อน
ล้ม
โอเค ตอนนี้เหลือตัวเดียว มันเล็งระเบิดมันเล็งระเบิด เราอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปมันอยู่ตรงนี้
อีกกันเหมือนคนบ้า
เดี๋ยวติดช่วยเดี๋ยวติดไปให้แหลกคือมันวิ่งไปรู้แล้วทางเดียวกับไอ้
อย่าอย่าไป แท็กมันดิ เด็กก็พอ
ใครใครใครมันกดแท็กไอ้แดงอะ
<laughs> ใครมันกดแหก
เพื่อนแน่นอนแน่นอน
เหี้ยเพื่อน ระวังระวังระวังไอ้โซ่เขา
ไปแดง
เอ้ยเสียดาย
ไม่ เลล่า
เฮ้ย
ไอ้ไซโคนี่มันคงรู้ว่าส้นตีนเลย
เห็นไหมรับปีมันแค่นกโง่
ตีด มันตีดจนหาย โอ้ยใต้ดินก็ดีชั้นสามใต้ดินอะไรเงี้ยดีหมดอืม
เออ เออ
ห้องดีแต่ทำไมเราไม่ได้อ่ะ
มัน มีโนโตะ
คิมิโนโตะ
อุ้ยนัดหมด
อุ้ยเฮียมันไอ้ไอ้ได้ได้สินค้า
เนี่ยรับปีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง
มันเป็นมันมันเป็นใครวะไอเนี่ย
ลัปปี้ โอ้ยไอ้เฮียลัปปี
อีเพื่อนฉัน้ตีได้อยู่เทอราปีแม่ง
รับปีโง่
สายลับ
ไหล ไหล ลัปปี้เจอนี่ไม่ใช่ลัปปี้สายลับแล้วลัปปี้สายไหล ไอ้นายจะทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ลัปปี้นายยิงใครได้ยัง แต่มันยิงได้เยอะนะ
นั่นเรียกว่าเยอะ
เออมันมันก็เยอะกว่าพวกเราทำตัวนะ
สองตัว
เออ เออ
บุญที่ทุกคนทำมามันเอาไปนะ
ระวังข้างบนนะ
ฮะ
ระวังข้างบน
อะ
เราก็พูดในนิวยอร์กโย
อยู่ในห้องอ่ะ
อุ้ยยูโกโยโหทำไมเป็นเราทุกทีเลย
ไม่ไปด้วยกันเหรอไม่ไปด้วยกันเหรอ ยิงมันหน่อยดี มองหน้ามันอยู่เนี่ย ไอ้ เหี้ย
Fuck man.
ได้ตัวว่ะ
เอ้ย
มันก็
เฮ้
โอ้โห ออกมาเจอออกมาเจอเจอ แม่เย็ดแด้ โอ้โหอีกแล้วครับท่าน
ส่งธรรมะเข้าไปค่ะ อ้ออ้าว
บันได
จัดการมันหญิง
ในห้องนี้ไม่มีปัญหานะ
ไม่รู้ไม่เห็นช่าง
หญิง
อืม
แม่ง
อยู่ในห้องที่อีหญิงเข้าไปตายอะห้องทางขวา อุ้ย
อ้าวมันล้มอยู่ตรงนี้หรอ ใช้ได้เลยเพื่อนสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาขึ้นไป
จู่ๆคิดถึงการที่ตัวเองไม่จะตะโกนเอ็กคาลิเบอร์
เอ็กซ์
เอ็ก
ลิ้นแหกเลย นี่ได้ยินไปถึงไหนเลย
ทั้งลิ้นทั้งคอ สองบ้านสามบ้าน
คนอื่นทั้งบ้านเลย
ลิ้นพังนี่โทษใครไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คือแบบหนูก็รู้สึกนะแบบ เฮ้ยมันได้ใช้ลิ้นมันใช้คอว่ะ
<laughs> ใช้คอเพิ่งรู้ตัว
ตะโกนไม่ต้องใช้คอเลย
อ้าวหนูก็นึกว่าลิ้นมันก็จะแบบ
เดี๋ยวจะเปิดประตูห้องไว้
นี่เราขอร่วมด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวทุกคนทุกคนเดี๋ยวโอเคมีคนนี้ละ เฮ้ยเหี้ยมันตกใจหมดเลยมาดิ
โอ้โทษโทษต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บันได
ตอบเปิดนี่ตอบเปิด
บันไดบันได
บันไดอ่ะ โอเค
บันไดตายแล้ว
บันไดตายแล้วโอเค อูดอีกหนึ่งจุด
เอ้ย
เห็นกูแล้วโอ้ยเหี้ยมันเกือบไปโอ้ย
โอ้ย
แล้วอย่าเพิ่ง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 โอ้ยโอ้ย
ไอ้
อุ้ย
โอ้ย
อียิงช่วยพี่ต่อก่อน
อ้าว What the fuck
<laughs> มันมัน
อ้าวขอประตูใจร้ายไอ้สัสใจร้ายไอ้สัส
เหวอเลย
เราไม่ต้องคิดว่ากูต้องปาไปไกลแน่ๆ
เออแต่มันติดควันอีหญิงไง
ไอ้เค ดาบแห่งชัยชนะจริงจังว่ะ จังว่ะ
อืมตัดเลยตัด
หาฉากตัวเองตะโกนเอ็กคาลิเบอร์ไม่เจอ
เอามันเอ็กคาลิเบอร์
มีคนนะมีคนนะระวังนะ
ระวังนะมีตัวนะ วิ่งเข้าห้องไปนู่นละ
โอ้ยติดโอ้ย
ไปนู่นไปนู่น ตอนนี้เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว ไอ้เหี้ยมันระวังระวัง
เชี่ยเกือบตายเกือบตาย
หน้าทีม
ฮามาสถลายไปนะ เอ้ย
<laughs> บอกเลยระเบิดมือกูเนี่ยฆ่าศัตรูเยอะกว่ากูยิงศัตรูศัตรูอีก เอ๊ะใช่เหรอ
โอ้ยไอ้เชี่ย
บุกเลย
ติดอะไรวะ
มีอยู่ข้างบนตัว
เอาเห็นตัวแล้ว
ไม่ดีนะพี่ต่อ
อยู่ในอยู่ในนี้
เอา
โอเค
เหลือในห้องตรงตัวประกัน
ต่อระวังโดนประกัน
โอ้ยเยี่ยมไม่ได้
อยู่ตัวประกันตัวประกัน ไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ
อืม เข้าหยิบเลยเข้าหยิบเลย
ต่อระวัง
เฮ้ยเหยียบเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีทำอะไร
ไม่
พี่ต่อออกอีกฝั่ง
อ้าวอ้าว อ้าว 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 อ้าว
เฮียตะโกนเอ็กคาลิเบอร์ชนะ
เฮ้ย daily วันนี้เอ็กคาลิเบอร์ เอ็กคาลิเบอร์ได้ส่งพลังดีดูหัวยุ่งเลย
วุ่นวายหัววุ่นวาย
หัว อะไรนะ
หัววุ่นวาย
ชาว ชาวแก๊งวุ่นวาย